ฉีดไขมันไปแล้วนะคะทำไมบางคนฉีดติดบางคนฉีดไม่ติดนะคะแล้วถ้าเป็นแบบนี้ปัญหาเกิดจากอะไรนะคะ อันที่หนึ่งค่ะเกิดจากความชำนาญของแพทย์ความเข้าใจนะคะถ้าในกรณีที่เราฉีดอัดมากจนเกินไปจะทำให้ไขมันไม่มีออกซิเจนแทรกซึมเข้าไปก็เลยทำให้บางส่วนติดแล้วก็บางส่วนไม่ติดค่ะ 2 เกิดจากร่างกายของคนไข้มีการเผาผลาญพลังงานที่ดีมากเรียกว่า กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนหรือว่าบางคนนะคะถ้าจับไปแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ตัวอุ่นๆนี่หมายความว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีอุณหภูมิในร่างกายร้อนกว่าคนปกติซึ่งในเคสแบบนี้ จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะคุณนะคะมี activity หรือว่าการใช้ชีวิตนะคะกลางวันอาจจะนอนกลางคืนอาจจะทำงานหรือว่าการใช้ร่างกายที่ฟุ่มเฟือยเกินไปดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ดูดบุหรี่นะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้นะคะไขมันมีโอกาสติดน้อยกว่าคนอื่นๆค่ะเกิดจากสุขภาพร่างกายอันนี้สำคัญมากๆเลยในเคสผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวเคสที่สุขภาพไม่ดีนะคะการที่เขาฉีดอะไรที่เป็นของตัวเองค่ะก็จะมีโอกาสที่จะแอนตี้ตัวเองน้อยหากคุณนะคะเป็นผู้สูงวัยหรือว่ามีอายุอันนี้ก็อาจจะทำให้ไขมันติดน้อยได้เหมือนกันในเคสผู้สูงอายุนะคะฉีดนานแค่ไหนหรือว่าฉีดกี่ครั้งเท่าที่เห็นกว่าจะติดดีๆเหมือนเด็กวัยรุ่นนะคะบางท่านนะคะเรียกว่าฉีดครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ก็มีแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่เป็นคนตัวผอมมากๆนะคะไขมันเขาเอามาได้น้อยเอาจาก2ขามานะคะ2ขาด้านบนมาแล้วเอามาจากหน้าท้องแล้วก็ยังไม่ค่อยมีนะคะในเคสที่ตัวเล็กตัวผอมนะคะแล้วก็ไขมันเขาน้อยจริงๆการเติมฟิลเลอร์อาจจะดีกว่านะคะเพราะว่าคุณไม่ค่อยมีไขมันอยู่แล้ว คำถามต่อมาแล้วในกรณีแบบไหนที่เรานะคะจะฉีดติดดีค่ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองดีตั้งแต่นะคะไม่นวดหน้าไม่คลึงหน้าการที่เราดูแลสุขภาพทานยาครบตามคำสั่งเกาหลีเนี่ยก็เลยนะคะแจ้งว่าแนะนำให้ฉีดซ้ำฟรีอีก1ครั้งป้องกันนะคะไม่ให้คนไข้ complain หรือว่าเก็บรายละเอียดให้เขาเพื่อให้เขาออกมาสวยสมบูรณ์แบบมากที่สุดแต่ว่าการย้ายเนื้อเยื่อต่างๆจากจุดหนึ่งของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องหรือต้นขาด้านในนะคะก็ยังมีลุ้นว่าจะติดหรือไม่ติดถ้าคุณเจอแพทย์ที่ดีนะคะเจอโรงพยาบาลที่ดีได้เทคนิคที่ดีแล้วก็ใช้เทคนิคเสริมในกรณีที่เรานะคะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสติดน้อยก็จะมีโอกาสนะคะทำให้คุณติดได้ดีเหมือนกันแล้วก็อาจจะใช้เวลา 2-3 ครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนจริงๆนะคะเทียบว่าจะฉีดฟิลเลอร์หรือฉีดไขมันดีถ้าจุดนั้นไม่ได้เป็นจุดที่ใหญ่การเติมฟิลเลอร์ในครั้งเดียวนะคะอาจจะเห็นผลชัดเจนแต่ข้อเสียจะมีอยู่นิดนะก็คือมีโอกาสอักเสบติดเชื้อได้ง่ายนะคะกว่าการฉีดไขมันอันนี้แน่นอนแล้วก็เมื่อถึงเวลา 1-2 ปีเขาก็จะสลายตัวไปเอง เพราะฉะนั้นการเติมฟิลเลอร์นะคะ มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย การเติมไขมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ลองเอาไปพิจารณาดูว่าแบบไหนนะคะจะเหมาะกับร่างกายของคุณแล้วก็การใช้ชีวิตของคุณค่ะสำหรับวันนี้ krunok wanlada สอนธุรกิจความงาม สวัสดีค่ะ